สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 98 พืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอเป็นสาระความรู้ในคลิปนี้ก็เป็นส่วนของลองกอง ประเด็นของลองกองนั้นก็คือในช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรหลายท่านครับก็มีอยู่แล้ว แล้วก็มีการติดตามในคลิปที่ผ่านมาถึงณเวลาตรงนี้เราอยู่ที่เดือนกุมภาพันธ์ ลองกองของเรายังไม่ออกดอก ประเด็นการไม่ออกดอกของลองกองนั้นก็กลายเป็นส่วนที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่สบายใจ แล้วเราก็คิดว่า เราจะต้องทำอย่างไรหรือเป็นคำถามว่าเราจะมีกระบวนการจัดการอย่างไรที่จะทำให้ลองกองเหล่านี้ เป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ พี่น้องเกษตรกรครับถ้าท่านเป็นผู้ที่ติดตามในส่วนของทาง YouTube หรือ Facebook ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีเราเคยนำเสนอประเด็นเรื่องนี้แล้วนะครับเกี่ยวกับลองกองที่จะทำให้เขาออกดอกลองกองชุดที่จะ มีการทำการตลาดเขาเรียกว่าลองกองชุดศาสตร์จีนซึ่งก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในประมาณสักเดือนกรกฎาคมปลายหรือเดือนสิงหาคม ปีที่ผ่านมาราคาลองกองชุดนี้ เรียกว่าเป็นที่สนใจทีเดียวนะครับมีผู้ที่เดินทางจัดทีมงานมาเก็บเกี่ยวแล้วก็มาเหมาในสวนถึง35 บาทไปจนถึงเกือบ50 บาทเศษ แล้วแต่ขนาดคุณภาพ นั่นหมายความว่าลองกองชุดนี้ยังมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดรายได้เพราะฉะนั้นเราลองมาติดตามฟังเพื่อ นำเป็นสาระความรู้ความเข้าใจและตรงนี้เป็นเทคนิคที่เราได้ทำงานศึกษาวิจัยมา อย่างต่อเนื่องและก็ยืนยันผลได้ ประการแรกครับ เราจะต้องย้อนกลับมาดูในส่วนของลองกองของเราก่อนในสภาพสวนว่า 1. เราจะต้องมีลองกองในต้นที่สมบูรณ์ หมายความว่ามีปริมาณใบ มีคุณภาพใบที่ดีหนาแน่นมีความสมบูรณ์ส่วนที่1เขาจะมีใบอ่อนหรือไม่มีใบอ่อนเราไม่ต้องสนใจ แต่ขอให้ยึดหลักสำคัญคือ1คือความสมบูรณ์ ในส่วนของ หลักการที่2ก็คือ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือภาคบังคับแหละครับ นั่นหมายความว่า เราอาศัยความสมบูรณ์ของต้นเป็นหลักการที่1อาศัยการป้องกันการแตกใบอ่อน การป้องกันการแตกใบอ่อนนั้นถ้าเราทำการผลิตลองกองมาเนี่ยเราจะทราบดีว่าในช่วงตั้งแต่เดือน มีนาเมษาเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต คือจะแตกใบอ่อนตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาครั้งหนึ่งถ้าไม่แตกก็จะมาแตกชุดนี้แต่นั่นหมายความว่าเขาต้องออกดอกก่อน เพราะฉะนั้นตัวที่จะมีส่วนสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้ลองกองนั้น หยุดการแตกใบอ่อนในระหว่างนี้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมก็คือตัวสารฟรีมา ผมเรียนนะครับว่านี่เป็นการทำการ นำเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ได้มีการผลิตเป็นเชิงการค้านะครับแต่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร โดยใช้ร่วมกับในส่วนของอะโทนิก ในส่วนของสารตัวนี้คืออะไรเป็นฮอร์โมนตัวพาโควิทาโซน ชนิด 2% ที่ละลายในเอทิลแอลกอฮอล์ ถามว่าเราเอาสารพาโควิทาโซนมาทำการละลายได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้ ประการต่อมา ในส่วนของการจัดการ เราก็จะมีกระบวนการซึ่งผมเองขออนุญาตเอาภาพในส่วนของทุเรียนมานั่นก็คือการ inject เข้าต้น การ inject เข้าต้นก็คือการส่งสารฟรีมาตัวนี้เข้าไปในท่อน้ำ ซึ่งถ้าเป็นต้นขนาดเล็กก็2เข็ม นะครับ ในกระบวนการจัดการก็คือตามภาพ เรามีการใช้สว่านเจาะเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ตอกปลอก เสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่ สารเข้าไปในส่วนของสารเข็มหนึ่งนะครับเราจะใช้สารฟรีมาที่ประมาณ20 ซีซีต่อเข็ม อันนี้คือ20 ซีซีต่อเข็ม ต้นเล็ก เราจะฝัง2เข็มต้นขนาดกลาง3เข็มต้นใหญ่ก็จะประมาณ4เข็มลักษณะของการฝังก็คล้ายๆกับกลุ่มของกรดฟอสฟอริกคือให้ตรงกับเส้นทางที่ขึ้นไปด้านบน ในส่วนของกรณีบางครั้งเราจะใช้สารฟรีมาร่วมกับอะโทนิก โดยในส่วนของเข็มหนึ่งเนี่ยจะมีสารฟรีมาอยู่20 ซีซีอะโทนิก1 ซีซี โดยเวลาเราผสมเราจะผสมในปริมาณที่มาก เมื่อ ในส่วนของขั้นตอนของการ inject ก็เหมือนกับทั่วๆไปครับเราก็จะมีการย้ำเข็มมีการจัดการหลังจากที่เราทำการอัดสารฟรีมาเข้าไปแล้วเราจะทำการให้น้ำหนึ่งครั้งในปริมาณที่มากเพื่อที่จะส่งให้สารเหล่านี้เดินทางขึ้นไปสู่ที่ปลายยอด ในประเด็นหลักการทำงานของสารเหล่านี้เมื่อเดินทางขึ้นไปสู่ปลายยอดเขาจะไปทำหน้าที่ในการลดปริมาณฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid นั่นหมายความว่าในตลอดจากนี้ไป 1-2 เดือนลองกองเหล่านี้จะไม่มีการแตกใบอ่อนไม่ว่าฝนจะตกเหมือนกับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหรือเมื่อวานนี้ก็ตาม ในเมื่อลองกองเหล่านี้ ถูกควบคุม การแตกใบอ่อนด้วยตัวสารตัวฮอร์โมนตัวแพคโควิทาโซนหรือฟรีมา ในส่วนที่2ตัวฟรีมาเองก็จะไปลดระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid เพราะฉะนั้นในส่วนของกรณีเมื่อเรากระทุ้งน้ำสารจะไปอยู่ส่วนเฉพาะปลายยอด ต้องย้ำนะครับว่าเราจะต้องมีการให้น้ำมากหนึ่งครั้งหลังจากนั้น เราก็จะเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอก ถาม ต่อไปว่าแล้วในกระบวนการชักนำให้ออกดอกเนี่ยเราจะใช้ปัจจัยอะไร ปัจจัยที่เราใช้นะครับในการพ่นเพื่อส่งเสริมการออกดอก นั่นก็คือในส่วนของโพแทสเซียมไนเตรต 13-0-46 ในอัตรา 1 กิโลกรัม มีสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนซึ่งเหมือนกับทุเรียนทุกประการ จะเป็นตัวสปีดบูมของเจียไตจะเป็นเซเนกอน 2000 ของเอราวัณจะเป็น TK Booster ของทีมเกษตรหรือจะเป็นในส่วนของ ตัว สารที่เป็นกลุ่มสาหร่ายเกลอมานะครับ plus หรือจะเป็นในส่วนของไฮโซ 30 จะเป็นอะมิโนซาน100หรืออามานี่ คือกลุ่มปัจจัยเหล่านี้คือไปกระตุ้นและส่งเสริมการออกดอกมีอะโทนิก นั่นก็คือปัจจัยรวมถึงการควบคุมแมลงภายในทรงพุ่มอาจจะเป็นในกลุ่มของโอเมโทเอตหรือในกลุ่มของโปรฟิโนฟอสคือเราต้องจัดการตรงนี้ เราจะดำเนินการพ่นอยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง การพ่น 2-3 ครั้งเราจะปฏิบัติหลังจากที่มีการให้น้ำ แต่การให้น้ำในระยะนี้เราก็จะอาศัยจังหวะหลังจากฝนตกหรือการให้น้ำในปริมาณ 50% ของเวลาที่เคยให้ นี่เป็นการกระตุ้นหรือการชักนำให้ออกดอก ถ้าเรามาลำดับนะครับ ขณะนี้เราอยู่เดือนกุมภาพันธ์ ในเดือนกุมภาพันธ์นั้น เราก็จะ เห็นว่าในช่วงของ ระยะเวลาในการ จัดการตรงนี้เนี่ยประมาณ 20 วัน ใน 20 วัน เราก็จะเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอก ซึ่งนั่นหมายความว่า เราลองมาดูข้อมูล ลองกองในชุดที่จะเก็บเกี่ยวในช่วงของศาสตร์จีนคือเดือนสิงหาคม ในเดือนสิงหาคมนั้น เราก็จะ ออกดอกอยู่ในช่วงของ เดือน มีนาคม ในเดือนมีนาคมคือเดือนหน้าเพราะฉะนั้น เดือนกุมภาพันธ์เราทำการอินเจคสารฟรีมา เดือนมีนาคมเราชักนำให้ออกดอก และเราก็จะเริ่มพบเห็นดอก การออกดอกเหล่านี้ ก็จะใช้เวลาในการพัฒนาตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาและ เราก็จะไปเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี่คือ ลองกองในส่วนของชุดศาสตร์จีน ดังนั้น ผมจึงต้องเอาเทคนิคอันนี้มาเป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้สอบถามมาเพื่อประกอบว่าท่านจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจ ในการที่จะนำเอาเทคนิคอันนี้ไปจัดการภายในสวน ผมเชื่อว่าหลายท่านนั้นทำการอินเจ็คได้อยู่แล้วหลักการเหมือนกันทุกประการนะครับ เราต้องเข้าใจอยู่ในหลักทางเทคนิคหรือทางวิชาการว่า 1. ลองกองย้ำว่าต้องเป็นต้นที่สมบูรณ์ 2. การอินเจคเป็นการ ใช้สารตัวแพคโคบิทาโซนเข้าไปภายในลำต้น เมื่อทำการอินเจคเสร็จแล้วเราก็กระทุ้งน้ำ1ครั้ง หลังจากนั้นอีกไม่เกิน 20 วัน เราก็เข้าสู่ปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอก คือดึงดอก ก่อนดึงดอกเราจะต้องมีการให้น้ำและในส่วนของผลของการจัดการเหล่านี้ ก็จะทำให้ลองกองชุดนี้ออกดอกได้ในเดือนมีนาคม และเก็บเกี่ยวในเดือน กรกฎาคมหรือเดือนสิงหาคมที่เราเรียกว่าลองกองชุดศาสตร์จีน ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด ผมเรียนนิดหนึ่งครับในช่วงท้ายคลิปนี้ว่า ลองกองเป็นไม้ผล ที่เขาเรียกเป็นไม้ผลมงคล คือไม่ว่าในช่วงเทศกาลใดสำคัญของปลายทางในตลาดประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีทุกครั้งทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนศาสตร์จีน จะมีผลไม้ไว้สำหรับไหว้นี่คือสาระคำตอบในคลิปนี้ว่าถ้าท่านมีลองกอง มีต้นสมบูรณ์เราจะใช้เทคนิคใดในการทำให้ลองกองชุดนี้ออกดอกและก่อให้เกิดรายได้ สวัสดีครับ